สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักล้วนๆของชาวราศีเมถุนหรือมิถุน ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้หรือสมาชิกใหม่ที่เพิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจนะ รวมถึงเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็เราจะมาดูดวงชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะ สำหรับช่องหงดูแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์การแบ่งช่วง เวลาเกิดก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่าง วันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะ 22 พฤษภาถึง 21 มิถุนายนนะคะ ก็คือราศีเมถุนหรือมิถุนนะ เราก็จะมาเริ่มกันนะคะ จาก คนโสดก่อนนะ แต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะว่าถ้าสมมติว่าสถานการณ์นะคะไม่ตรงนะ หง แนะนำลองไปกดเล่นที่ CMC ของชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ ที่ทำไว้ใน playlist ก็ได้นะคะ ก็เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยพลังงานมันอาจจะจูนไม่ตรงกันนะ คราวที่แล้วตรงคราวนี้อาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ตรงก็ลองไปเล่นเสี่ยง CMC ของชาวมิถุนใน playlist ที่หงทำไว้ให้ก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอของเดือนเก่านะ แต่ว่าพลังงานเนี่ยบางครั้งนะ มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจริงๆแล้วพลังงานบางคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็บอกว่ามันก็ตรงนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการแบบดูแบบทั่วไป พลังงานมันก็อาจจะไม่ได้ฟิกซ์นะคะ โอเคนะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนสำหรับ เดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะ ขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ ดูแล้วคุณเองนะ ตอนนี้อาจจะกำลัง enjoy นะ กับกิจกรรมหรือว่า activity หรืองานต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆ ที่คุณกำลังทำอยู่หลายๆอย่างด้วยกันนะคะ ความรักที่มันเข้ามาเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณเองไม่ค่อยแฮปปี้นะ คนที่เข้ามาเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยจะเปิดเผยอะไรให้คุณรู้มากนะคะ เหมือนกับเขามีความลับหรือมีคุณยังสงสัยในพฤติกรรมหรือว่าอะไรบางอย่าง ดูเหมือนเขาปิดซ่อนอะไรบางอย่างจากคุณไม่บอกความจริงนะ มันก็เลยดูว่าคนโสดเนี่ย ก็เลยไม่อยากที่จะไปต่อหรือว่าไม่อยากที่จะคบนะกับคนที่มีความลับนะคะ หรือคนที่ ลับๆล่อๆหรือว่าไม่พูดความจริงนะคุณไม่ได้ซีเรียสนะคะคือเหมือนกับคุณก็สามารถอยู่กับตัวเองได้นะคือ คุณมีงานทำคุณมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะคุณสามารถจะไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านั้นได้ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณเองอาจจะเหงาคุณเองอยากจะคุยกับใครสักคนแต่ว่าถ้าใครสักคนที่เข้ามาเนี่ยนะมีความไม่จริงใจหรือว่า ถามอะไรไปแล้วก็ไม่ตอบตามความเป็นจริงนะคะหรือมีอะไรปกปิดเนี่ยคุณรู้สึกได้คุณมีเซนส์คุณคิดว่าคุณก็จะไม่ไปต่อนะคะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยตอนนี้อาจจะ ไม่ได้เปิดรับใครนะเพราะว่ามันยังไม่ได้คนที่ถูกใจเพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวดีกว่านะคะอยู่กับกิจกรรมอยู่กับการงานของคุณนะการงานก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงด้วยช่วงนี้นะสำหรับชาวเมถุนนะคะก็เลยไม่ได้ไปสนใจในเรื่องของความรักนะเพราะว่าคนที่เข้ามามันไม่จริงใจนะคะสำหรับคนโสดทีนี้สำหรับคนที่ อยู่ในความไม่ชัดเจนนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยนะคนไม่ชัดเจนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ นะคะ ดูแล้วเนี่ยนะ มีโอกาสนะคะช่วงนี้อาจจะได้พบเจอกันนะคนไม่ชัดเจนอาจจะได้สานความสัมพันธ์ได้ใกล้ชิดกันนะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้มาเจอกันตัวเป็นๆหรือว่าได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน2ต่อ2นะคะอารมณ์ค่อนข้างดึงดูดเข้าหากันนะ รุนแรงเหมือนกันนะคะชอบกันมากเลยนะแล้วก็ ค่อนข้างจะเจอสายเปย์ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนแล้วตอนนี้เนี่ย มันเหมือนได้เข้ามาคบกันนะได้มีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้ง นะคะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะมันอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะตอนนี้กำลังอาจจะมี passion ต่อกันนะคนที่เข้ามาก็ค่อนข้างเป็นสายเปย์นะคะดูแล take care คุณเองจะมีโชคมีลาภในเรื่องของคนที่เข้ามาเขาอาจจะยื่นโอกาสมีให้ของอะไรกับคุณหรือว่าดูแล take care คุณในเรื่องของปัจจัย4นะคะเป็นการเริ่มต้นกันค่อนข้างที่จะลุ่มหลงกันพอสมควรสำหรับความคนที่ยังไม่ชัดเจนนะคะก็จะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะเป็นในทิศทางที่ดีแต่ว่ามันเป็นช่วงของช่วงแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะ เราต้องมาอัปเดตกันต่อนะคนที่เข้ามาค่อนข้างรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะแล้วก็เป็นคนเก่งนะคะมีความสามารถหลายด้านอาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้หรือทำงานในบริษัทที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงหรือว่ามั่นคง นะแล้วก็ สามารถที่จะ support คุณได้ด้วยนะคะคนที่ไม่ชัดเจนตอนนี้นะค่อนข้าง happy มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคนมีคู่หงมองว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของการคบซ้อนนะ การที่คุณมีคู่อยู่แล้วนะอาจจะมี ใครบางคนอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะอาจจะสลับกันได้หรืออาจจะเป็นตัวเขา นะคะอาจจะไปเริ่มต้นมีความสัมพันธ์แบบลับๆนะไม่เปิดเผยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแหละอาจจะไม่รู้นะคะมันอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะเพราะว่ามันเริ่มต้นแล้วนะคะเขาอาจจะ เจอกันจากสถานที่ที่มันเป็นสถานที่เที่ยวกลางคืนนะมันมีไพ่ที่The Moon แล้วก็ The Star นะคะ คนที่เจอที่พบเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะเด่น หน้าตาดีนะอาจจะเป็นดาวเด่นหรือว่าค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์นะคะ เขาเรียกว่ามีเสน่ห์แล้วก็น่าจะไปเจอกับอาจจะเป็นที่เที่ยวหรือเป็น outdoor นะไปกินไปดื่มหรือว่า อาจจะเป็นทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีไพ่ The Magician น่ะอาจจะคุยกันจากทางโซเชียลมีเดียมันอยู่ใน stage ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะเป็นการเริ่มต้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เขาเนี่ยอาจจะไปใช้เงินในเรื่องอาจจะไปเปย์ก็ได้นะอาจจะใช้เงินนะคะ มีเรื่องของการใช้เงินไปทุ่มเทหรือว่า ไป เขาเรียกว่าซื้อของไปกำนันก็ได้นะสำหรับคนที่เขาอาจจะกำลังไปลุ่มหลงหรือว่าอาจจะเป็นคุณหรือเขานะคะไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะไปเจอคนที่ถูกใจขึ้นมาอีกแล้วเกิดอาการแบบตกหลุมรักกันในทันทีนะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบลับๆนะคะโดยที่คู่ครองเนี่ยไม่รู้นะเป็นการแอบคบกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ มีคู่นะคะอาจจะต้อง ดูแลหรือว่าแอบสังเกตพฤติกรรมนะคะถ้ากลับมาดึกๆหรือไปไหนดึกๆเนี่ยก็ มันก็ ถ้า มันก็ดูลำบากนะเพราะเขาอาจจะบอกว่า หรือคุณอาจจะบอกว่าโอเคมันอาจจะมีงานนะคะที่ต้องทำงานล่วงเวลาหรืออาจจะมีเรื่องของการสังสรรค์นะกับลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะมันก็ต้อง ดูนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้มันขึ้นไพ่ The Devil The Moon นะคะมันอาจจะมีแล้วก็ยังมีเจ็ดดาบด้วยเนี่ยตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการคบซ้อนหรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามานะคะเข้ามาหลอกล่อคู่ครองของคุณก็ได้นะอาจจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้ลุ่มหลงอะนะคะทำให้ลุ่มหลงหรือว่า เขาเรียกว่าพยายามในทุกด้านน่ะที่จะอยากได้คนรักของคุณนะคะ เพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดูแล้วโปรไฟล์ดี ลักษณะดีนะ เขาอาจจะคิดว่าโอเค อาจจะคนคนนี้อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรเงินเดือนสูงนะ เป็นผู้บริหารอาจจะเป็น พวกผู้จัดการหรือว่าเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของการงานเนี่ย มันก็เลยอาจจะทำให้เข้ามานะคะเข้ามาเขาอาจจะคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เขาอาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์มากกว่านะคะที่จะมีความจริงใจอ่ะเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่ได้คิดว่าคนที่เข้าหาเนี่ยมีคู่ครองหรือยังแต่งงานหรือยังอะไรเงี้ยไม่ได้สนใจตรงนั้นนะมองแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ค่อนข้างที่จะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของคนที่แต่งงานแล้วอาจจะมี ใครบางคนเนี่ยมาหมายปองคนรักของคุณนะก็ต้องคอยระมัดระวังนะคะมันอาจจะเกิดสลับกันได้นะอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะ สรุปก็คือคนโสดนะคะก็อาจจะยังโสดต่อไปยังไม่อยากจะมีคนคบคนคุยเพราะว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้ดูเหมือนน่าสงสัยดูไม่น่าไว้วางใจเพราะฉะนั้นขอเลือกที่จะแฮปปี้กับงานมากกว่านะคนที่ไม่ชัดเจนนะคะช่วงนี้ค่อนข้างแฮปปี้นะมีแนวโน้มจะได้เจอกันเริ่มต้นความสัมพันธ์กันมีสิทธิ์ที่จะได้ลงเอยกันสานต่อความสัมพันธ์กันนะคะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นแต่ก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีได้เจอสายเปย์ได้เจอคนที่เข้ามา support นะคะในด้านของการเงินหรือปัจจัย4สำหรับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนต้องระมัดระวังในเรื่องของการคบซ้อนหรือใครบางคนอาจจะเข้ามานะคะ เขาเรียกว่าแอบมาจกคนรักของคุณนะอาจจะเป็นตัวคุณอาจจะเป็นตัวเขานะคะมีแนวโน้มได้เจอคนที่ถูกใจจากการที่ในช่วงของกลางคืนนะอาจจะไปกินไปดื่มนะคะหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หรือทางโซเชียลออนไลน์นะแอบไปคบแอบไปคุยได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องลองสังเกตพฤติกรรมของคนรักดูนะเพราะอาจจะมีการเอาเงินเอาทองเนี่ยไปให้ด้วยคนที่เข้ามาก็หวังในเรื่องของปัจจัย4เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนในช่วงของเมษายนนี้นะก็ ต้องสำหรับดีสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนไม่ชัดเจนหรือคนมีคู่ก็สามารถสลับกันได้นะเหตุการณ์มันอาจจะสลับกันได้ก็คือเหตุการณ์อาจจะสลับกันอาจจะคนมีคู่อาจจะเป็นเหตุการณ์ของคนมีคู่เป็นของคนโสดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะที่ อาจจะมีเรื่องที่ไม่ชัดเจนนะหรือว่าอยากจะอยู่คนเดียวทำงานเยอะอะไรประมาณแบบนี้นะคะอาจจะไม่มีเวลาเจอกันก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะว่าเหตุการณ์ของคุณเนี่ยตรงกับสถานการณ์ตรงไหนถ้ายังไม่ตรงนะลองเข้าไปเล่นที่ playlist ของชาวราศีเมถุนได้นะคะลองดูนะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆสถานะนะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีคู่หรือไม่ชัดเจนนะอยากให้ทุกคนสมหวังในความรักมีความสุขนะคะอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปอย่างเร็วหรือไม่เกิดนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะชาวราศีเมถุนนะคะก็คลิปนี้มีประมาณเท่านี้แล้วค่อยมาอัปเดตกันใหม่เดือนหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ